โอเค
ชาเย็นครับ ชาเย็นกับชามะนาว
ครับ ชามะนาว
ที่ ครัวลุงช้าง ครัวลุงช้างอยู่ที่ตำบล ทับกิจ ชุมแสง
สวยนะ
อยู่ใกล้ๆกับอบตเนี่ยฮะ
ครับ
บรรยากาศภายนอกดูหน้าร้านก่อน
อืม ผมจอดรถบังไปหน่อย
มีกาแฟและมีผักเขาเรียกว่าผักออร์แกนิก ผักออร์แกนิกเขาจะปลูกอยู่ข้างหลังแล้วก็มีขาย ส่วนข้างๆก็จะเป็นนาบัว แล้วก็แปลงนาแปลงนาเป็นแปลงนาที่เขาไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ
อืม
เป็นข้าวก็ประมาณข้าวออร์แกนิก นาบัวก็เป็นบัวกินฝักเนี่ยฮะฝักธรรมดาเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะลงไปเด็ดกินได้นะฮะ ข้างหลังเป็นสวนผัก สวนผักเป็นพวกสัตว์ไอ้ผัก
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษผักอะไรนะผักกาด
ผักออร์แกนิก ด้วยใช่ไหม
ผักออร์แกนิกทุกอย่างคือเป็นอะไรที่เป็น
ใช่เป็นออร์แกนิก ไม่ใส่สารเคมี ไม่ใช้สารเคมี
โน่
โรงเรือน
ลงเรือนแล้วก็ผักก็มีขายกล้วยก็ราคาถูกซื้อมาแล้ว20
สวนผักกลางมุ้ง ครับ
บาท
ใช่
น้องๆสนใจก็เข้ามากินได้นี่30
ครับ
บาท
ครับ
ทำอะไรครับคุณครับ อันนี้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ปลูกผักสลัด
ผักสลัด
ใช่ค่ะ ผักสลัดมั่งผักกาดขาวมั่งอะไรปลูก คอส
อันนี้เราไม่ใช้สารเคมีนะไม่ใช้ยา
ไม่ใช้ค่ะ
แต่เรากางมุ้ง กัน
กัน
พวกแมลง
กันแมลงค่ะ
ปุ๋ยแล้วก็ใช้เป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกใช่ไหมเศษใบไม้เนาะ
ใช่ใช้ใบฉาใช้
โอ้ใบช้ำชา
ขี้งัว
ครับ
ใช้แกลบค่ะ แกลบหมักไว้ผสมขี้งัวหมักไว้ เวลารดน้ำก็เอาขี้งัวใส่โอ่งหมักใส่แช่น้ำไว้ก็เอาน้ำมารดผสมน้ำนิดหน่อย
ขี้วัว ครับ ผักพวกนี้เราก็ขายหน้าร้านด้วย
ใช่ขายหน้าร้าน
ครับ ในราคาถุงละ
โลละ 100ค่ะผักสลัด
เท่าไหร่ อันนี้โลละ100
ค่ะ
ครับ ใช้เวลาประมาณกี่วันครับอันนี้
45 วันค่ะ
45 วัน45 วันผักสลัดกินได้
อืมครับ
กระบวนการผลิตก็ใช้พวกปุ๋ยคอก
ผสมดินเอาค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรธรรมชาติอ่ะเป็น
ค่ะ
เขามีการเพาะต้นเล็กๆอยู่นู่นอ่ะ
ใบไม้
เพาะต้นเล็กๆแบบนั้นเพาะแบบนั้นแล้วถึงจะมาปลูกค่ะนั่นแหละค่ะ
อืมเพาะกล้า อืมมีกล้า นะครับกล้า
พื้นที่ไม่มากพื้นที่แค่สักเท่าไหร่
จ้ะเท่านี้แหละ
100 ตารางวาได้ไหมเนาะ
อืม
<laughs> ก็เลยประมาณนี้แหละ
ประมาณเล็กๆ
แต่ก็ขายพอทั้งตลอดเนี่ยขาย
อืม
สร้างรายได้สร้างรายได้ให้กับเรา
อืม
สร้างรายได้คือสร้างเงิน ประมาณเท่าไหร่อ่ะเดือนในรอบได้รับ45 วันเราขายได้ประมาณเท่าไหร่
ในรอบ 4-5 วัน <laughs> ไม่ถูก
ตรงนี้ก็คงไม่รู้อันนี้ก็คนทำ
ไม่รู้แล้วค่ะ
ไม่เคยคำนวณ
คนทำครับครับ
ไม่คนทำอย่างเดียวคนคำนวณต้องหน้าเด็กหน้าร้านนะคะ
คนทำ อ่า อืมครับอย่างนี้อ่ะ
นี่นี่
ดู ดูขั้นตอนโอ้ย สวยมาก
สวยค่ะงาม
อืมงามนะ โอเค
เราใช้พวกปุ๋ยหมักด้วยเนาะ
อืม
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักใช้พวกน้ำเขาเรียกว่าพอดออะไรเงี้ย
ใช่ อ่าปุ๋ยในที่รดผักนี่ก็คือถ้ามีปุ๋ยหมักก็คือน้ำขี้งัวค่ะ
ใช้ น้ำ
อืม
ขี้งัวเอาใส่โอ่งไว้
ขี้วัว อ๋อ
โอ่งละลูกแล้วก็น้ำใส่ไว้พอเอามาผสมน้ำอีกทีตอนรด
ธรรมชาติ
ครับแล้วก็ราด
3-4 วันรดทีนึงแต่ตอนโตไม่รดเลยไม่เหนียวขี้งัว
อืม
รดแค่ตอนเล็กๆ
เขียวอ่ะ
มันก็งามตอนผสมดินมันงามแล้วค่ะผสมดินปลูกแบบอินทรีย์ไม่ได้ปลูกแบบ
งามงาม